สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัตินะคะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่บริเวณจุดต้นน้ำมาต้นน้ำจริง ๆนะคะ ที่ป่าทมป่าข่าในเขตพื้นที่ของอาอบตท่าลี่นะคะอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้ววันนี้นายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยทีมงานนะคะ หลาย ๆ กองค่ะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยอบตท่าลี่ได้มาสำรวจพื้นที่ตรงนี้กัน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
ครับวันนี้มาเป็นประธานเปิดกีฬาของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับของสามตำบลร่วมกันนะครับโดยทางอบตท่าลี่เนี่ยเป็นเจ้าภาพอำเภอกุมภาวาปี เสร็จแล้วเนี่ยผมเคยส่งทีมงานขึ้นมาดูพื้นที่ที่แหล่งน้ำเพื่อจะไปต่อเนื่องขยายผลปิดทองหลังพระ
ค่ะ
นะครับทีมงานก็ถ่ายรูปไปให้ดู เห็นแล้วมันน่าสนใจแทนที่เราจะทำเรื่องปิดทองหลังพระอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวได้
ค่ะ
นะครับก็เลยเดินขึ้นมาดู เดินขึ้นมานี่ประมาณสัก สามสี่ กิโลแล้วนะครับจากจุดจุดจุดที่เราจอดรถขึ้นมามันก็เป็น
ค่ะ
unseen อุดร unseen กุมภาวาปีเหมือนกัน
ค่ะ
จุดแรกที่เห็นเนี่ยเป็นหินที่เว้าเข้าไปเป็นรูปคล้ายๆรูปหัวใจ
ค่ะ
นะที่เมื่อกี้ไปถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็ที่ข้างหลังเนี่ยที่เห็นเป็นโค้งๆเนี่ย อันนี้เขาก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะครับ วันวาเลนไทน์น่าจะมาจัดการจดทะเบียนสมรสที่นี่นะก็น่าจะเป็นอะไรที่ที่ ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้คุยกับทางอบตทาง
ค่ะ
อำเภอนะครับว่าจะหาทางว่าเราจะทำยังไงได้เพราะมันอยู่ในเขตป่าสงวน
อ๋อ
นะครับถ้าเราทำท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยบังคับให้เดินเป็นทางห้ามออกนอกลู่นอกทางเนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีจุดหนึ่งที่แปลกเขาบอกมีหินสามจังหวัด
ค่ะ
นะฮะจังหวัดหนึ่งของกาฬสินธุ์จังหวัดหนึ่งของอุดรจังหวัดหนึ่งของขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นหินแยกลึกลงไปน่าจะประมาณสักสามสิบเมตรได้หินที่แยกออกจากกันเป็นช่องเล็กๆช่องกว้างประมาณสักเมตรหนึ่ง
ค่ะ
แต่ลึกลงไปประมาณสามสิบเมตรก็
ค่ะ
หินสามจังหวัดเออมันเป็นรอยแยกออกจากกันก็ก็เป็นอะไรที่ที่ที่น่ามาดูนะครับที่น่ามาดูก็เดี๋ยวจะพยายามคิดต่อเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองติดตามได้เรื่อยๆเลยนะคะ รายการนายกอนุมัติของเราก็จะอัปเดต
ครับ
กิจกรรมแล้วก็ข่าวสารอย่างแน่นอนไม่แน่ค่ะ
ครับ
คุณอาจจะได้มาจดทะเบียนสมรสกันที่นี่ก็ได้
ใช่แต่ต้องใช้เวลาหน่อยถ้าถ้าถ้าได้กลับเข้ามาบริหารอีกก็จะก็ก็จะมีเวลาทำตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความ unseen แบบนี้ได้นะคะ กับรายการนายกอนุมัติ วันนี้น้อยหนาพร้อมด้วยท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีต้องขออนุญาตร่ำลาไปพร้อมกับความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นะคะ
ครับผม
พบกันใหม่คราวหน้าในรายการนายกอนุมัติ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สุดยอด